ดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธนะ ตั้งแต่ สงกรานต์สองห้าหกหกไปถึงสงกรานต์สองห้าหกเจ็ดนะ วันพุธเต็มไปด้วยการลุ้น เรื่องของเงินเงินทองทอง ที่คนที่ตกปากรับคำเอาไว้ บอกว่าจะให้เงิน บอกว่าจะให้กู้บอกว่าจะอุดหนุนบอกว่าจะซื้อของบอกว่าจะให้การช่วยเหลือแต่ประการใดๆก็แล้วแต่บางทีอ่ะ ไม่ใช่เงินแบบจำนวนเยอะแยะเลยนะแต่ปรากฏว่าหาความแน่นอนไม่ค่อยได้ฮะ คำแนะนำของอาจารย์คือวันพุธเนี่ยอย่าไปฝากความหวัง ที่เขาบอกว่า ไปหาน้ำบ่อหน้าพวกเราได้ยินสุภาษิตคำพังเพยนี่ไหมหมายถึงว่า ไปฝากความหวังไว้กับ สิ่งที่ไม่แน่นอน นะว่าจะมีหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยให้เราทำสิ่งที่มันได้ชัวร์ๆดีกว่าจะไปเหมือนกับเอา ความอะไรนะมั่นคงของชีวิตเนี่ยไปไว้กับ ใครบางคนหรือหลายคน เพราะพูดอีกทีนะ ไอ้สิ่งที่คนเนี่ยเขาสัญญิงสัญญากับวันพุธเอาไว้ว่าจะช่วยว่าจะให้เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยๆนะไม่น่าพลาดก็มีโอกาสเบี้ยวได้นะถ้าเรามองในสภาวะสังคม อาจจะเป็นได้ว่าอ่ะตอนนี้ทุกคน เงินฝืดเคืองต่างคนต้องต่างเอาตัวรอดเงี้ย ปรากฏว่าวันพุธคิดว่าเออเขาบอกจะช่วยเขาปรากฏไม่ช่วยเขาเขาบอกว่าจะกู้ได้เขากู้ไม่ได้เขาบอกว่าจะให้จะซื้อจะพูดง่ายๆจะเงินมาถึงตัวปรากฏไม่ถึงฮะ เอออันนี้คือข้อแรกนะข้อที่สองนะคนเกิดวันพุธเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยเนี่ยข้อหนึ่งเลยนะ คือเราเนี่ย จะมีความ ประมาทหลงลืม คิดว่าตัวเองอ่ะ จะต้องสำเร็จจะต้องเหมือนกับ ทำอะไรแล้ว มันสำเร็จไปหมดอ่ะ คือในอดีตที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาสมมติว่าเราอ่ะ มีความรู้สึกว่า เราทำอะไรมันก็สำเร็จได้ง่ายดังนั้นเราก็ทำก็ทำเหมือนเดิมไปเดี๋ยวมันก็ต้องสำเร็จเหมือนเดิมอ่ะสมมตินะ ที่ มันจะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะบอกเรื่องหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็คือ เราจะเจอเรื่องยากๆเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบเช่น ไปทำอะไรเสร็จแล้วแทนที่เราจะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ปรากฏว่า เราได้บางส่วนฮะ เราได้เหมือนกับไม่คุ้มค่ากับ แรงกายไม่คุ้มค่ากับ เงินทุนไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เราลงไปให้ คือเราก็ยังคงเก่งอยู่เหมือนเดิมในวันพุธเนี่ย แล้ววาจาเราอ่ะก็ใช้การได้ดีเพียงแต่ว่า มันเหมือนกับสภาวะที่เราจะเจอเรื่องของ การเงินการทองที่มันจะฝืดหน่อยนึง ดังนั้นใคร ที่เราเคยเจรจาค้าขายหรือเคยคุยด้วยแล้วเราหวังว่า เขาจะเป็นเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ขอขอพูดในฝั่งของความรักความสัมพันธ์หน่อย บางทีเรา เราไป หลายๆคนเลยนะไม่ใช่แค่วันพุธนะ ไปคาดหวังนะ ว่า คนที่เราเคยคบเคยคุยอยู่ เขาจะเหมือนเดิม เขาจะ ไม่เปลี่ยนไป รายได้ที่เราได้ที่เราเคยมี มันจะต้อง อย่างน้อยยืนพื้นเท่าเดิมแล้วก็ ต้องสูงขึ้นเรื่อยๆดิสิอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่า คิดว่าอะไรอะไรมันจะง่ายบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ ถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดวันพุธนะ หาเงินได้เก็บเงินให้มากขึ้น เก็บเงินให้มากขึ้น มันจะเป็นความปลอดภัยของคนเกิดวันพุธ แล้วที่สำคัญมากๆก็คือเตรียมตัวพร้อมจะรับเรื่องยากๆเพราะอีกข้อหนึ่งที่อาจารย์เห็นเกิดวันพุธเนี่ย มีโอกาสที่ธุรกิจการงานเนี่ยจะเจอทางไม่ค่อยสะดวกอันเกี่ยวเนื่องกับ คนที่เป็นลูกค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มนัก ในโปรเจกต์ที่เรากำลังคิดจะทำอยู่ อาจจะไม่ได้ให้ทางสะดวกหรือ เอื้ออำนวย ให้เราเช่นสมมตินะอย่างบางคนเลยวันพุธเนี่ย ไปขอทำเรื่องกู้เอาไว้ไม่รู้ล่ะจะกู้ทำธุรกิจซื้อบ้านซื้อรถหรือสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่ ดูเหมือนจะเจอระเบียบกฎเกณฑ์ของทางสถาบันการเงิน แล้วก็ทำให้เรา มีความยากหรือถ้าจะได้อะไรเนี่ยมันก็ได้น้อยกว่าที่คิด ดังนั้นมีโอกาสสูงที่คนวันพุธเนี่ย จะรู้สึกว่าทำไมหันไปทางไหนมันก็เจอแต่เรื่องยากๆแต่ ยังมีโอกาสนะ ยังมีโอกาส เพราะอะไรอ่ะ เพราะถ้าเรามาพิจารณาถึงช่วงวัยของคนเกิดวันพุธอย่างเงี้ย ในบรรดาคนเกิดวันพุธที่ฟังอาจารย์อยู่เนี่ยแน่นอนล่ะ มันมีคนเกิดวันพุธที่ อยู่ในช่วงโชคดีเออกับอยู่ในช่วงที่เหนื่อย มันขึ้นอยู่กับอายุของเราด้วยนะ ซึ่งที่จริงอาจารย์จะพูดแบบ เหมารวมไปเลยก็พูดได้แต่ว่า มันจะต้องละเอียดละออถึงขั้นที่ว่าใช้วันที่เดือนปีพศถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็ยิ่งดีมาเจาะลึกเข้าไปอันนี้ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักสามสิบนาทีคุยหลังไมค์เป็นการส่วนตัวซึ่งอาจารย์จะบอกว่าในภาพรวมอ่ะคนวันพุธเนี่ยย่อมเจอกับ ข้อจำกัดนะที่พูดหนึ่งก็คือ มันมีความสำเร็จอยู่แหละเรื่องของธุรกิจการงาน ซึ่งมันจะกระทบกับเงินเนี่ยแต่มันไปเจอข้อจำกัดที่เรา ไปฝากความหวังไม่ได้หนึ่งละ เจอลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่อีกหนึ่งละที่ไม่ได้ให้ทางสะดวกกับเรามากนัก แล้วก็เจอการถูกเอาเปรียบอีกหนึ่งละ ทีนี้เราจะรอดเราจะดำเนินชีวิตไปยังไงอ่ะ ค่อยมาปรึกษาอาจารย์หลังไมค์ทีละคนด้วยการตรวจดวงชะตาส่วนตัวซึ่ง ย้ำอีกทีนึงว่าในบรรดาวันพุธเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับทุกคนหรอกแต่มันมีลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ที่จะเข้ามาทำให้เราเนี่ยจะต้องเจอข้อจำกัดเนี่ยเหมือนเหมือนกันแหละ บางคนก็เจอนิดๆหน่อยๆบางคนก็เจอเป็นเรื่องใหญ่โตไปเลยดูเหมือนกับว่าจะไปต่อได้ยากช้าก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะต้องแบบง่ายเกินไปหรือยากเกินไปพอหาเวลามาตรวจดวงชะตาส่วนตัวอาจารย์จะบอกได้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเราอะ ที่เราควรจะรู้ว่ามันคืออะไร แล้ว สิ่งที่มันจะเจอในช่วงของ สงกรานต์นี้ชนสงกรานต์หน้าที่เป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันจะมีเดือนไหนที่มันเปิดทางสว่างให้เราแล้ว คือพูดไปล่วงหน้าเลยนะ ว่าดวงคนเราอ่ะ มันจะเปลี่ยนมากๆอ่ะทุกปี เปลี่ยนระดับย่อยๆเลยอ่ะทุกเดือน เออในแต่ละเดือนมันก็จะมีจังหวะหรือโอกาสที่สบโอกาสให้เราอ่ะมีทางที่จะมาสะดวกขึ้นจะรอดขึ้นเพียงแต่เราอ่ะจำเป็นจะต้องรู้ซื้อย้ำทีนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะในบรรดาวันพุธแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันว่าเดือนไหนมันจะขึ้นเดือนไหนมันจะลงเดือนไหนจะมีโอกาสเดือนไหนจะต้องระวังเดือนไหนจะต้องใช้เงินเดือนไหนจะได้เงิน ใช่ไหมเราอยากรู้ตรงนั้นใช่ไหมถ้าอยากรู้ตรงนั้นมันต้องทีละคนหลังไมค์เพราะย้ำอีกทีหนึ่งว่าดูตรงนี้ไม่ทันหรอกมันจะต้องต้องมาเจาะลึกกันอ่ะด้วยวันเดือนปีอ่ะถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็รู้นี่ไม่นับว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยจะต้องเอาชีวิตไปฝากไว้กับใครบางคนในฐานะหุ้นส่วนในฐานะคนรักอย่างเงี้ย ก็ควรจะใช้ วันที่ เดือนปีพศถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็ดีเนี่ยเอามาเทียบมาทาบกันดูว่าถ้าเรากับคนเนี้ยอยู่ด้วยกันนะ ในเรื่องพื้นฐานการเงิน เรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วอนาคตที่จะไปด้วยกันอ่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนมันจะรุ่งนะหรือว่ามันต้องเหนื่อยๆพอเรารู้ล่วงหน้าใช่ไหมเราจะตัดสินใจถูก ซึ่งเอางี้ละกัน ให้มัน พึ่งพาตัวเองไม่คาดหวังความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วเตรียม คำตอบสำหรับอะไรที่มันจะต้องผ่านผู้ใหญ่เอาไว้ แล้วถ้าเกิดมีเวลามาเจาะลึกดวงชะตาส่วนตัว อาจารย์จะบอกในเชิงละเอียดให้ ถ้าอยากมีดวงของใครที่สัมพันธ์มาเกี่ยวข้องด้วยก็มาถามได้เช่นเดียวกัน ใครที่อยากจะดูพื้นฐานยาวๆไปเลยก็ดูได้ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบ วี ไอ พี เลยคือคุยกับอาจารย์ที่ทุกเดือนเลย เพราะแต่ละเดือนที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าดวงมันจะมีจุดเปลี่ยน ก็สมัคร การดูดวงแบบ วี ไอ พี ก็ยังได้เช่นเดียวกัน เพราะลูกศิษย์ของอาจารย์บางคนหลายๆคนเลยอ่ะ ก็มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจที่สำคัญสำคัญในทุกๆเดือนนะนั้นได้หมด จะดูแบบครั้งครั้งเดียวจบสั้นๆ เอาแค่เรื่องความรักอะอยากรู้แค่คนนี้ใช่ไม่ใช่ หรืออยากจะดูแค่พื้นฐานของเราตลอดทั้งปี หรืออยากจะดูแบบ วี ไอ พี รายเดือน <laughs> ก็เลือกได้หมดนะ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธนั้นเป็นวันที่ใช้ศักยภาพตัวนี้เต็มที่ รู้จักระมัดระวังนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะ อยู่รอดปลอดภัยไปได้อีกปีหนึ่งนะวันพุธนะ เป็นกำลังใจให้เสมอ